หลังจากช่องสามออกแถลงการ Lay Out พนักงานจำนวนมาก เลยทำให้มีผลกระทบกับบรรดาผู้จัดละครเป็นอาย่างมากล่าสุดช่อง Mono มีการเปิด line up ปี สองพันยี่สิบห้า พบว่ามีผู้จัดหลายท่านที่เคยมีผลงานกับทางช่องสามได้มาร่วมงานผลิตละครให้กับช่อง Mono ไม่ว่าจะเป็นหน่องอรุโณชา นกฉัตรชัย นกจริยาต่างพากันผลิตละครให้กับช่อง Mono วันที่ สิบสอง ธันวาคมช่อง Mono จัดงานแถลงข่าว Mono ออริจินัล สองพันยี่สิบห้า ณ Mono ยี่สิบเก้า สตูดิโอข่าวสดบันเทิงได้มีโอกาสเจอเหล่าอดีตผู้จัดละครช่องสามอย่างนกฉัตรชัยเปล่งพานิช นกจริยาแอนโฟเน่ น้องอรุโณชาพานุพันธ์ผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงสาเหตุการย้ายมาผลิตละครให้กับทางช่อง Mono ถือว่าเป็นการประกาศย้ายช่องใช่ไหม โดยนกฉัตรชัยกล่าวก่อนว่ายังไม่ถือว่าสิ้นสุดหรอกนะครับ เพราะยังไม่มีการบอกกล่าวว่าสิ้นสุดแล้วนะไม่ต้องมายื่นแล้วนะไม่มีการบอกกล่าวการที่เรามาทำกับ Mono เหมือนเรามาเป็นบริษัทรับจ้างผลิตรายหนึ่งเท่านั้นเอง มาด้วยการเข้าใจกันเป็นอย่างดี นกฉัตรชัยไม่มีปัญหาช่องสามให้อิสระในการทำงานใช่ครับพูดตรงๆหลากหลายมากขึ้น แล้วการทำงานสไตล์ของแต่ละช่องก็ไม่เหมือนกันช่องสามอยากได้เนื้องานอีกแบบหนึ่งแบบไหนที่ไม่ตอบโจทย์ฐานคนดูของช่อง เขาก็ยังไม่อยากได้ ก็มีหลายเรื่องที่เรายื่นไปแล้วมันไม่ผ่าน Mono ก็จะเปิดกว้างขึ้นอีกนิดหนึ่ง ได้บอกกล่าวกับผู้ใหญ่ช่อง นกฉัตรชัยคงไม่ต้องบอกกล่าวเพราะคงเข้าใจกันอยู่แล้วเอาตรงๆนะครับผู้ใหญ่บอกว่า ให้พี่นกสามารถยื่นเสนอช่องอื่นก็ได้ นกจริยาของนกทุกอย่างเรียบง่ายมากเลยค่ะ คิดว่าผู้ใหญ่เข้าใจดีพี่นกได้มีโอกาสเข้าไปคุยก็แจ้งไปผู้ใหญ่ก็บอกว่ายินดีนะก็ยังให้คำแนะนำมา พี่นกว่ามันอยู่ในความเข้าใจและเรียบง่ายในความสัมพันธ์ของเราทุกอย่าง ที่ให้โอกาสพวกเรากันตลอดมาอยู่แล้ววะ ทาง Mono เองมีพื้นที่งานที่หลากหลายน่าท้าทายทุกคนมีความเข้าใจกันอยู่แล้วว่าธุรกิจหรือว่างานมันกำลังถูกปรับเปลี่ยนทุกคนให้กำลังใจกันเราไม่ได้สู้กับใครเราสู้กับตัวเราเองเรากำลังช่วยกันทำให้คอนเทนต์ไทยสู้กับสากลให้ได้มากกว่า น้องอรุโณชาจริงๆเราก็ทำงานปกติกำลังเตรียมงานอยู่กับทางช่องสามแต่ตรงนี้ก็เป็นงานอีกรูปแบบหนึ่งของการผลิตละครในแนวซีรีส์ แต่ละคนถือเป็นตำนานของช่องสามผู้ใหญ่มีรั้งไว้ นกฉัตรชัยไม่รั้งครับผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยให้เราไปยื่นกับช่องอื่นได้ มองช่องสามสมองไหลแต่ละคนก็คือตำนานที่ทำเรตติ้งสูงสุดให้กับช่องมาก่อน นกจริยา Mono กับช่องสามมีความสัมพันธ์ที่ดีกันตลอดมอ